ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็หวังว่าพี่น้องก็ยังมีโอกาสที่จะ ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า และก็คำอธิบายของพ่อเพื่อเป็นการรำพึงไปแต่ละวันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วันนี้จากหนังสือซามูเอลนั้น ก็มีเรื่องเกิดขึ้นก็คือกษัตริย์เซอูลเวลาที่ออกไปรบมีพระเป็นเจ้าก็ได้เตือนท่านว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่แล้วท่านก็ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเมื่อ เจอประกาศก ซามูเอลก็พูดกับ กษัตริย์เซอูลว่าพอแล้วอย่าตรัสอะไรอีกข้าพเจ้าทูลให้ทราบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรัสอะไรกับข้าพเจ้าเมื่อคืนที่แล้วอันนี้เป็นซามูเอลที่พูดกับกษัตริย์นะครับ กษัตริย์ซาอูลตรัสว่าบอกมาเถิด และซามูเอลทูลตอบว่าแม้พระองค์จะทรงคิดว่า ไม่ทรงเป็นคนสำคัญอะไรแต่พระองค์ทรงเป็นหัวหน้าของเผ่าต่างๆของอิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมพระองค์ให้เป็นกษัตริย์อิสราเอลองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งพระองค์ไปปฏิบัติภารกิจตรัสว่าจงไปทำลายอย่างนั้นอย่างนี้นะครับและพระองค์ก็ไม่ได้ทำพี่น้อง ตำแหน่งนั้น ในพระคัมภีร์นักบุญเปาโลก็บอกเหมือนกันว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งที่ได้รับมานั้น อำนาจ ก็เป็นของพระเจ้าและพระองค์ประทานให้แก่คนนั้นๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพราะฉะนั้นคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เป็นหัวหน้าก็รับใช้ และก็สนิทสัมพันธ์กับพระองค์นั้นก็ทำให้ชีวิตของกลุ่มเองดีขึ้น แต่อันนี้กษัตริย์เซอูลนั้นไม่ยอมฟังเสียงของพระองค์ ซามูเอลก็เลยบอกว่า พระเป็นเจ้า ได้ เนื่องจากว่าท่านได้ทิ้งคำสั่งของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าก็ทิ้งพระองค์ด้วย เนี่ยมันคล้ายๆกับถอดยศถอดอำนาจ และถอด ที่ถอดอำนาจก็เพราะว่า ต่อไปพระเป็นเจ้าก็จะไม่ช่วยอีกแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาเหมือนกันว่าเราทุกคนนั้นจะต้องมี หน้าที่การงานจะต้องทำในฐานะเป็นบิดาในฐานะเป็นมารดาในฐานะเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ก็มีหน้าที่นอกจากหน้าที่ของ งานที่จะต้องทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ยังมีหน้าที่ที่จะเป็นหลัก เสาหลักในด้านศีลธรรมและศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่ได้ทำหน้าที่ในเรื่องนี้ ก็บกพร่องสิครับ บกพร่องพระบิดาเจ้าก็สั่งให้ท่านได้ ทำหน้าที่เตือนลูกหลานสอนและทำตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างชีวิตให้เขาเห็นนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราละเลยหน้าที่ที่จะเป็นบิดาที่ดี ไม่สอนลูกมัวแต่ให้ตังให้ของใช้ไม่สอยแล้วก็บอกแค่นี้หรือมารดาที่ แม่เวลาที่มีโอกาสจะสอน ก็ไม่สอนนะครับปล่อยให้เด็กเนี่ย โตขึ้นมาเองมันก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นในนี้ ซามูเอลก็ได้บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าปลดแล้วนะปลดท่านแล้ว ทำให้กษัตริย์เซอูลก็รู้สึกกริ้วแล้วก็เสียใจเหมือนกัน ว่าต่อไปนี้บทบาทของท่านก็จะลดน้อยลง ก็มีเรื่องเกี่ยวกับ นักเล่นบาสเกตบอลคนหนึ่งที่ดังมากแล้วก็ เขาก็ มีเด็กที่เขียนมาขอให้เขาได้ ไปพบ กับเด็กที่กำลังตายอยู่โรงพยาบาลเพราะเป็นโรคบางอย่างที่รักษาไม่หายนี่นะครับ พวกเขาเองชื่นชอบในดาราบาสเกตบอลคนนี้แล้วก็อยากจะพบ เขารับจ็อบได้รับ จดหมายได้คือรับคำเชิญได้แค่ อาทิตย์หนึ่ง30 ครั้งเท่านั้นเอง30 คนเท่านั้นเอง พวกเด็กเหล่านี้ต้องการที่จะพบเขาก่อนที่จะตาย นะครับ ท่าน ดาราแบบบาสเกตบอลคนนี้ก็บอกว่าโอ้ ส่วนสำคัญของการมีชื่อเสียงนั้นก็คือเราสามารถที่จะช่วยคนอื่น แต่ว่าส่วนที่ลำบากนั้นก็คือว่าเราจะต้องอยู่ แล้วก็ต้องทำสิ่งที่ คนเขา คาดคอยจากท่านนั้นน่ะ ว่าจะมีเวลาให้จะมาพบได้ กษัตริย์เซอูลในวันนี้เราก็จะบอกว่าพบพระองค์ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน ก็คือว่า ส่วนดีนั้นคือพระองค์เป็นกษัตริย์แล้วก็ส่วนที่ ทำได้นั่นก็คือสามารถที่จะช่วย ประชากรของพระเป็นเจ้าได้ แทนพระองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ส่วนที่ลำบากหน่อยก็คือว่า ต้องทำนาตามน้ำพระทัยของพระองค์อย่างที่พระองค์ได้ปรารถนาให้ท่านทำ แล้วก็ น่าเสียดายเหลือเกินที่เราฟังเรื่องวันนี้รู้สึกมันจะเป็นไม่ใช่ happy ending เลยนะครับคือกษัตริย์เซอูลนั้น ได้ ล้มเหลวในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นก็ถูกปลด พี่น้องครับ ในชีวิตของเรานั้น ถ้าเราไม่เป็นคนของพระเป็นเจ้าเลยเนี่ยเราก็ไม่มีหน้าที่จะต้องคิดอะไรมากมาย ถ้าเราไม่เป็นคนของพระเป็นเจ้า เราก็อยู่ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้อง กระเสือกกระสน แต่ความสุขใจที่พวกเราจะได้รับ สักวันหนึ่งในข้างหน้านั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่หรือครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พวกฟาริสี แล้วก็ คัมภีราจารย์หลายคน รวมทั้งศิษย์ของท่านจอห์นบัพติสตาด้วย จำศีลอดอาหารก็จำศีลอดอาหารวัน จันทร์กับวันพุธ เราก็ทราบว่าทางซิสเตอร์คาปูชินเองก็มีการจำศีลวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ แล้วก็มาทูลถามพระเยซูเจ้าว่าและศิษย์ของท่านจอห์นและศิษย์ของฟาริสีอดอาหารแต่ศิษย์ของท่านไม่จำศีลเลย พระองค์ก็อธิบายให้เขาฟังว่าแต่ขณะที่พระองค์อยู่นั้นเหมือนกับเจ้าบ่าวยังอยู่ก็ให้ทุกคนได้ทานข้าวทานน้ำกันแต่สักวันหนึ่งที่ไม่มีพระองค์แล้วเนี่ย เวลานั้นศิษย์ของพระองค์ก็จะต้องจำศีลอดอาหารเหมือนกัน ในพระศาสนาจักรมีธรรมเนียมในการอดอาหาร ตั้งแต่อ่อนแต่ออกนะครับ เพราะเราเข้าใจว่าหลายครั้งเนี่ยร่างกายของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ วิญญาณของเรานั้นมีความก้าวหน้าได้ ถ้าหากว่าเราปรนเปรอให้ร่างกายของเราเนี่ย กินอาหารจนอิ่มหนีพีมัน แล้วก็ไม่คิดที่จะ ปราบกิเลสตัณหาช่วยบ้างเลยเนี่ยในที่สุดร่างกายก็จะเป็นนายของวิญญาณเหมือนกับม้าเป็นนายของคนขี่ และถ้าหากว่าเราจะปราบให้มันราบคาบก็คือคนขี่ก็ต้องปราบต้องทำหน้าที่ของตนเองคือเป็นนาย แล้วก็ช้างหรือม้าก็จะต้องเดินตามคำสั่งนะครับ ฉะนั้น การอดอาหารจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสตชนเป็นต้น คนที่ถือศีลถือธรรมเนี่ย ก็จะมีเวลาหนึ่งของสัปดาห์หนึ่งซึ่งสมัยก่อนพระศาสนาจักรก็บอกว่า เราควรจะมีการอดอาหารทุกวันศุกร์ ตอนหลังๆมารู้สึกไม่เน้นก็เลยบอกว่าไม่มีแล้วไม่ใช่นะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าพระศาสนาจักรบอกว่าคุณเนี่ย เวลาที่ ประสบความทุกข์ยากลำบากที่ต้องตัดสินใจ ที่ จะต้องเลือกระหว่างพระเป็นเจ้า กับน้ำใจของตนเองเนี่ยให้เลือกน้ำพระทัยของพระองค์ก็ถือว่าเป็นการ เหมือนกับทำอดอาหาร แต่ ในความเป็นจริงแล้วการอดอาหารในตัวของมันเองนั้น มันช่วยหลายอย่างนะครับ นักวาดชาวรัสเซียที่เขียนภาพ ชาวรัสเซียที่เขียนภาพเขาเรียกว่าไอคอนนี่นะครับ จะต้องอดอาหารหลายวันกว่าจะวาดภาพหนึ่งได้สวย หลายคนที่อยากจะ เขียนเรื่องราวให้สนุกสนานต้องอดอาหารเพื่อจะให้สมองมันแล่น เพราะถ้าหากว่าท้องของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยอาหารเนี่ยบางทีสมองเองไม่มีเวลาที่จะพัฒนา ดังนั้นเราจึงมาดูว่าในพระศาสนาจักรคาทอลิกนั้น สมัยพระเยซูเจ้าก็ดีสมัยของเราก็ดี นอกจากการภาวนาแล้วก็มีการอดอาหาร นอกจากการอดอาหารแล้วก็ยังมีการเลือกทำสิ่งที่ เราเองไม่ชอบแต่พระเป็นเจ้าชอบนะครับอย่างเช่นช่วยเหลือคนยากจนช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือคนที่ มีความจำเป็นที่จะขอความช่วยเหลือจากเราเนี่ย นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พระศาสนาจักรถือเรื่อยมา ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่พวกเราควรจะมี ในช่วงที่เราเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรนั้นพ่อก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่า เราควรจะถือ5อย่าง อย่างที่หนึ่งนั้นก็คือการภาวนาจะต้องทำสม่ำเสมอ สองเราต้องมีความศรัทธาต่อศีลมหาสนิท มีคนมาเถียงพ่อวันก่อนนี่บอกว่าคุณพ่อนี่บัญญัติพระศาสนาจักรเนี่ยบอกให้เรารับศีลแก้บาปรับศีลมหาสนิทอย่างน้อยเป็นละครั้งในกำหนดปัสกาแล้วคุณพ่อมันเน้นทำไมเยอะแยะเลยบอกว่ารับได้เท่าไหร่ยิ่งดี ไปเปลี่ยนซะเขาบอกให้เปลี่ยนซะ คงไม่เปลี่ยนหรอกครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็คือสมัยก่อนเนี่ย การอยู่ห่างไกลวัดเป็นปีเป็นอะไรเนี่ย มันก็ต้องพยายามกระเสือกกระสนแต่คนที่มีบ้านอยู่ข้างๆวัดเนี่ยทำอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าไม่สมประกอบแล้วมั้งที่จะคิดแบบนั้นน่ะ ว่า บัญญัติเขาไว้มีไว้อย่างนี้แล้วฉันก็จะถือ ปีละครั้งไม่ใช่นะครับฉะนั้นการรับศีลมหาสนิทนั้นก็รับให้บ่อย ต่อไปก็อ่านพระคัมภีร์นะครับประการที่3ต้องอ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอ เพราะเวลาที่เราสวดพระเป็นเจ้าฟัง เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าพูด ทั้งสองอย่างจำเป็นใช่ไหมครับ ประการที่4นั้นก็คือการ อดอาหารจำศีลอดอาหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสตชน แล้วก็ต้องเลือกเอาไว้วันใดวันหนึ่ง อาจจะเป็นวันศุกร์วันพุธที่เราชอบ ก็จะกินอาหารน้อยลงนอกจากมันจะทำให้จิตใจของเราดีขึ้น ก็จะช่วยในการที่พักกระเพาะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ประการสุดท้ายนั้นก็คือแก้บาปเดือนละหนเนี่ยคริสตชนต้องทำ ไม่ใช่ปีละครั้งแต่ว่าเดือนละหน เราจะต้องชำระสสางวิญญาณของเราให้สะอาด เราจะได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีเราจะได้เงยหน้าขึ้น ด้วยความชื่นชมยินดีที่จะมองฟ้าสวรรค์ได้ว่า ฉันเป็นคนบาปก็จริงแต่พระเจ้าให้อภัยแล้วนะปีศาจอย่ามายุ่งเชียว ครับ ดังนั้นก็ ในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่พูดเล่นๆแต่ว่าจะต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ใครจะอดอาหารวันไหนนั้นก็ขอให้ทำอย่างน้อย อาทิตย์ละครั้ง จะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความเข้มแข็ง ในการดำรงชีวิตอย่างคริสตชนสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์